สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเกษตรพัฒนาพึ่งพาตนเองผมเจ้าชายเกษตรเจ้าชายตำบลหงเอกชนะชุติยนนท์นะฮะจำสโลแกนไว้นะครับท่านผู้ชมครับมีกินมีใช้และก็อยู่ได้แบบ พอเพียงด้วยตัวเองนะฮะ วันนี้เจ้าชายเกษตรจะพาท่านผู้ชมนี่นะครับไปที่สวนเกษตรภูดงวดีรีสอร์ท นะครับย้อนกลับไปเมื่อหกปีที่แล้วที่นี่ คุณมนตรีไตรอุโภคทำอะไรเอาไว้และเกิดประโยชน์ต่อท่านผู้ชมอย่างไรบ้างเรื่องของการทำสวนและคิดก่อนได้เปรียบอย่างไรมองไกลได้เปรียบอย่างไรไปที่สวนภูดงวดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่สวนภูดงวดี สวนเกษตรนะฮะ เป็นสวนมะเขือ พวงและก็เป็นสวนของน้อยหน่าพันธุ์ ฝ้าย ภูดงวดี หรือว่าเกษตร สองนะฮะเป็นเกษตรที่เขียวนะครับในมือผมเนี่ย อันนี้เนี่ยนี่ คือการ การพึ่งพาตนเองจริงๆปลูกแล้วก็ตัดส่งเอาง่ายๆสบายๆเดี๋ยวมาคุยกับเจ้าของสวนอีกทีนะครับเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ
อ๋ออาจารย์ช่วยยกมาด้วยนะโอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับครับครับ อ่ะนั่งก่อน คนที่ผมพามาตรงนี้
ครับ
ท่านเห็นแล้วท่านมีความรู้สึกโอ้ยอิจฉาจริงๆบรรยากาศสบายอยู่แบบสบายดูแต่งตัวเลยฮะเกษตรนะครับเรียนเกษตรนะครับคือคุณมนตรีไตรอุโภคนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
คุณมนตรีไตรอุโภค
ครับผม
ตรงนี้ก็คือสวน
ครับสวนมะเขือพวงครับผม
ภูดงวดี
แล้วก็เราจะปลูกมะเขือพวงน้อยหน่าข้าวโพดหวาน
มีข้าวโพดหวานผมเห็น หลายๆคนเนี่ยเขาปลูกอันไหนเขาก็ปลูกอันนั้นอย่างเดียวนะ
ครับผม
แต่ คุณมนตรี ปลูกแบบนี้ ตลาดมี
ครับผม
ตลาดมี และก็สองกำลังใจมี
ใช่ ทฤษฎีใหม่อะครับ
เป็นเป็นเป็นศาสตร์พระราชา
ใช่ศาสตร์ของพ่อหลวงเราศาสตร์ของพ่อหลวงเราว่า
ตามทฤษฎีใหม่พ่อหลวง นะ
ทำอะไรก็ได้ให้มันมันมันมีได้หลายอย่างมีกินแล้วก็เหลือจะกินก็ไปขาย
เออมีกินมีใช้ซะก่อนนะฮะ
ครับผม ครับผม
ผมถามก่อน
ครับผม
ในภูดงวดีเนี่ย
ครับ
การปลูกพืชพันธุ์พวกนี้อะไรต่างๆพวกนี้เนี่ย
ครับผม
ผมเห็นแล้วมันแตกต่างกว่าที่อื่นเขาก็ตรงที่ว่าหนึ่งคนงานนะครับท่านผู้ชมครับ คนงาน ทำไมมันน้อยอย่างนี้ เนื้อที่ไม่ใช่น้อยเลยกี่ไร่เนี่ย
อ๋อตรงนี้ก็ประมาณสักห้าสิบกว่าไร่ขึ้นครับ
ห้าสิบกว่าไร่
ครับผม
ผมเห็นคุณมาไถ
ครับ
ก็ไถเอง
ครับผม
เออ ปลูกน้อยกาก็ปลูกเอง
ครับ
และก็ที่สำคัญที่สุด จะห่อน้อยหนาจะเก็บน้อยหนาก็เก็บเอง
ก็ช่วยเก็บกันกับคนงานด้วยเราด้วยเราก็ช่วยทำกันไป
ทีนี้เศรษฐกิจแบบนี้
ครับ
แล้วเราคุ้มกับ ผลิตภัณฑ์ที่เราปลูกไปไหมเพราะคุณปลูกทั้งน้อยหนานะ
ครับผม
ปลูกทั้งมะเขือพวงปลูกทั้ง ข้าวโพดหวานอย่างเงี้ย
ครับ
ราคามันได้ไหม
มันก็อย่างข้าวโพดหวานเราโชคดีที่ราคาประกัน แต่อย่างพวกอย่างพวกมะเขือพวงในนานี้ยังยังไม่แน่นอนอยู่กับตลาดของมากก็จะราคาลงแต่ของน้อยก็จะขึ้นครับแล้วแต่กลไกของตลาด
อ๋อ ราคาขึ้นราคาลง ครับ
ครับผม
อ่ะอันนี้แหละคือ คือคือสิ่งที่ทุกๆคนอยากจะถามอยากจะรู้อยากจะเรียนรู้ว่าเอ๊ะคุณอยู่ได้ยังไง
ครับผม
และดูแต่งตรงแต่งตัวเกษตรนี่เอาเสื้อเข้าข้างในแล้วดูแบบสบายสบายไม่ซีเรียสบางพื้นที่เขาจะเครียดแล้วก็จะจริงจังมากเลย
คือถ้าความคิดของผมจะทำเกษตรแบบผมคือคือเราทำหลายอย่างเพื่อผลผลิตออกมาหมุนเวียน
ครับ
เราก็จะมีเงินหมุนเวียนใช้อันนี้อาจจะไม่ได้เยอะอันนี้ได้เยอะมันก็จะมีเงินหมุนเวียน กันทั้งระบบทุกเดือนทุกเดือนนะครับก็อยู่ประมาณสัก ร่วมสองเดือนนะมะเขือพวงจะหนักหน่อย
ครับ
อายุเขาจะหนักหน่อยถึงจะเริ่มเก็บผลผลิตแต่ผมเก็บไปแล้วก็เก็บได้ตลอดเลยทีนี้เก็บยาวเป็นปี
สมสมมติว่าคุณปลูกได้สองเดือนพอได้เก็บผลผลิตเราเก็บวันนี้และอีกกี่วันเก็บได้อีกกี่วัน
สิบห้าวันเก็บครั้งหนึ่ง
สิบห้าวันก็เท่ากับเดือนหนึ่งมีสองครั้ง
ใช่ครับ
อันนี้เรามีรายรับเข้าเข้าตัวเราแล้วนะเดือนละสองครั้งแล้วนะ
ก็คือสอง หนึ่งอย่างครับผม
ครับ แล้วทีนี้ข้าวโพดหวานล่ะ
ครับผม
กี่
ข้าวโพดหวาน
กี่วันได้เก็บ
ข้าวโพดหวานใช้เวลาอยู่ประมาณหกสิบห้าวันถึงเจ็ดสิบวัน
เก็บทีเดียวจบ
ครับ
แล้วก็ปลูกใหม่
อัน แล้วก็เราไถแล้วก็ปลูกใหม่
และอันนี้คือทีเดียวจบแล้วก็ปลูกใหม่
ครับ
ทีนี้ ไอตัวที่ยาวกว่าทีนี้เป็นเป็นตัวเรื่องพืชที่ที่ยาวกว่าแล้วก็เก็บยาวอีกอันนึงนะ
ครับ
คือน้อยหนา
ครับผม
น้อยหนาเนี่ย อันนี้ใช้เวลาปลูกประมาณกี่ปีถึงได้เก็บผลผลิต
ของผมสวนของผมนี่ใช้เวลาสองปีครับอาจารย์
สองปีได้เก็บ
ครับ
แต่ทีนี้พอหลังได้เก็บปุ๊บเนี่ยปีหนึ่งเก็บกี่ครั้ง
ครับ โชคดีถ้าด้วยนาฝ้ายเขียวเกษตรสองพันใหม่นี่คือเขาจะออกตลอดเราอาจจะเก็บทุกทีเราเก็บอยู่ไม่เกินอยู่ประมาณสี่หรือห้าเดือนแต่อันนี้เราจะได้เก็บจะแทบแปดเดือนถึงปีอ่ะสิบเดือน
ก็แสดงว่าปีหนึ่งมีสิบสองเดือน
ครับผม
คุณสิบเดือนนี่คุณเก็บแล้ว คุณเก็บ
เราจะเริ่มเก็บทยอยยาวไปถึงระยะ
เก็บได้ทุกวัน
เก็บไปได้เรื่อยๆเขาจะแก่เป็นรุ่นๆไปครับ
โอ้ท่านผู้ชมอันนี้ก็คือหมายถึงว่า ตัวนี้ระยะสั้นหน่อยเก็บตัวนี้ขายไปก่อน
ครับ ก็จะมีเงินหมุนเข้ามา
อ่าพอข้าวโพดเสร็จปุ๊บอีกไม่เกินเจ็ดสิบวันเอางี้แล้วกันนะ
ครับ
เราก็ได้ขายอีก
ครับ
ก็แสดงว่าไอ้ไอ้ตัวที่เราทำอยู่ทุกวันเนี่ย
ครับผม
คุณมนตรีได้วางแผนไว้ก่อน
ก็ก็ก็วางแผนไว้นะครับเริ่มให้เรามีรายได้รายรับเข้ามา
ครับเอาสองปีกว่าจะได้เก็บตัวนู้นเราเก็บตัวนี้ขายก่อนนะฮะเอ๊ะอย่างนี้มันก็ต้องสะท้อนย้อนกลับไปถึงคนทำงานอย่างนี้ก็สามารถที่จะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช้ที่ทางที่มีมรดกมาบ้างที่ตัวเองมีอยู่บ้าง
ใช่ครับ
ในการวางแผนก่อนจะไปถึงเกษียณอายุราชการเนี่ยก็ทำได้สิ
ได้ครับคือเรามีโอกาสวันไหนหรือเสาร์อาทิตย์เราไม่ได้อยู่กรุงเทพเราก็ออกมาเริ่มมาจัดการแปลงของเราเก็บไว้
ครับ อืม
ว่าเราอีกกี่ปีเกษียณ
ครับ
ถ้าเป็นข้าราชการนะครับ
อืมอืมอืม
เราก็เริ่มมาวางแผนเริ่มปลูกปุ๊บเกษียณปุ๊บเราก็จะเริ่มเก็บผลผลิตได้
อ
เนี่ยครับ
ืมอืมอืมสรุปแล้วก็คือ การวางแผนดีที่สุด
ครับ
ที่มีวันนี้จริงๆเนี่ย คุณมนตรีเองเนี่ยที่มีวันนี้นะฮะเนี่ยเนี่ยท่านดู นะดูดูของของที่เขามีในสวนนี้นะครับมะเขือพวงอะไรต่างๆเนี่ย
ครับผม
ล้วนแต่จากมันสมองคิดว่า อะไรที่จะเป็นตัวตอบโจทย์ณวันนี้กันแน่ แล้วก็ถ้าเราปลูกวันนี้อีกสองปีข้างหน้ามันจะตันไหมหรือมันจะไปได้ไหม
ใช่ครับก็มองดูด้วยครับ
ครับ แล้วแต่คิดไปก่อนวางแผนไปก่อนนะเนี่ยไม่ใช่ว่ามาปลูก มาปลูกก่อนแล้วเข้าไปหาตลาดไม่ใช่เลย
ครับไอ้ตรงนั้นมันจะเหนื่อย
ใช่ไหมฮะ มันจะเหนื่อยมันจะเหนื่อยมันจะเหนื่อยนะฮะ
ครับผมเกษตรกรก็คือจะเหนื่อย
ครับ
แต่ถ้าเราวางแผนไว้แล้วมันก็จะ มันง่ายขึ้นนะครับ
ครับ
ครับผม
สรุปแล้ววันนี้ที่มาถึงจุดนี้ได้เนี่ย
ครับผม
มีความภูมิใจตัวเองขนาดไหน
ก็ ภูมิใจนะครับว่าเราสามารถ ทำแล้วก็เป็นวิทยาทานให้คนมาดูงานหรืออะไรมันให้เขาเรียนรู้ได้คือ
อืม
เราเป็นคนที่ว่าไม่หวงวิชาแล้วทุกคนอยากรวยอยากมีทั้งนั้น
ครับ
เราก็เลยจะแนะนำเขาไปแต่วิธีการแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน
ครับ
ตรงนี้อาจารย์
ฮะ
แล้วแต่ใครจะไปได้สอนไปร้อยหรือบอกไปร้อยก็จะเอาได้แค่ห้าสิบหกสิบก็แล้วแต่นะครับตรงนี้แต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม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  ครับ สรุปแล้วก็คือว่าไม่แก่เกินเรียน
ครับ
และก็ไม่แก่เกินกว่าที่เราจะ
ปฏิบัติ
ปฏิบัตินะ
ครับผม
นี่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 คือวิธีคิดของคุณมนตรีไตรอุโภค
ครับผม
ภูดงวดี
สวนเกษตร
สวนเกษตรและนอกจากนั้นเห็นบอกว่าทำโฮมสเตย์ด้วย
ครับ ถามว่า เรามีความรู้ทางด้านนี้ไหม ก็ไม่มีประสบการณ์มากมายแต่อาศัยว่าเรา ครูพักรักจำ
ครับ
ได้รู้ไปเห็นนะเราก็เก็บข้อมูลเข้ามาด้วยมั่งนะครับแล้วก็
อืม
มาเริ่มก่อร่างสร้างขึ้นมา
ครับ
ครับผม
ก็เลย ก็เลยมาถึงจุดนี้
ครับผม
นะฮะ นี่คือคุณมนตรีไตรอุโภคเบอร์โทรศัพท์ที่
ครับผมของผมศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด สอง แปด เก้า สอง ศูนย์ เก้าครับ
ครับท่านผู้ชมท่านที่ค้างค้างคาใจบอกว่าเอ๊ะแล้วตกลงที่คุยกันเนี่ยมันอยู่ตรงไหนส่วนไหนของประเทศไทยหรือที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย เราจะพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันแล้วดูบรรยากาศแล้วก็ไปนั่งคุยกันในสวนด้วย
ครับผม
นะฮะพักสักครู่เดียวครับท่านผู้ชมครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นตรงนี้ผมเชื่อเหลือเกินว่าท่านผู้ชมได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวนะ อ้าวจดเบอร์โทรศัพท์ของเจ้าชายไว้ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สอง แปด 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 สี่ ศูนย์ นะครับท่านผู้ชมครับ เราจะพักชมโฆษณาสักครู่หนึ่งช่วงหน้าถ้าใครเปลี่ยนช่องนะครับก็ไม่รู้เลยว่าคุณมนตรีจะพูดถึงอะไรจะแนะนำอะไรบ้างเกี่ยวกับการต่อยอดของสวนเกี่ยวกับการทำสวนเกษตรอย่างไรบ้างนะฮะพักสักครู่เดียวครับ กลับเข้าสู่บรรยากาศของรายการเกษตรพัฒนาพึ่งพาตนเองช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับสโลแกนเหมือนเดิมนะฮะมีกินมีใช้อยู่ได้ด้วยตัวเองนะครับสโลแกนเนี่ยผมตั้งมาสิบกว่าปีแล้ว คิดเองทำเป็นนะ เนี่ยไหมฮะสโลแกนคิดเองทำเป็นนะครับอ้าวทีนี้เราจะย้อนกลับไปตรงนี้ สวนภูดงวดีเขาปลูกอะไรบ้างและการปลูกเนี่ยเขาดูแลเขาใส่ใจอย่างไรบ้างท่านผู้ชมจะได้นำไปต่อยอดนะฮะ ไปที่สวนภูดงวดีครับ น้อยหนาพันธุ์ใหม่ โอ้โหที่บอกว่าเป็นสวนเอาจอดจอดท่านผู้ชมรออยู่
ครับครับครับ
จอดจอดเลยเอาปิดเครื่องเดี๋ยว เพราะอะไรไหมฮะ ท่านผู้ชมจะไม่ได้ยินเวลาเราคุยกันไง นะฮะเอาท่านผู้ชมครับ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการเกษตรพัฒนาพึ่งพาตนเอง
ครับ
ทางสถานีโทรทัศน์ช่องนี้เวลาเดียวกันนี้เช่นเคยนะครับ ผู้ที่ขับลงมานี่ก็คือเจ้าของสวนคุณมนตรีบอกชื่อเสียงเรียงนาม
ครับผมมนตรีไตรอุโภคครับสวนภูดงวดีโฮมสเตย์ครับผม
ครับ อันนี้ เราตั้งอยู่ที่ไหน
อยู่ไอ้สถานที่ที่เราปลูกน้อยหน่าอยู่ที่ ตำบลหนองนั่งเสือครับ
หนองย่างเสือ
อำเภอมวกเหล็ก
อำเภอมวกเหล็ก
จังหวัดสระบุรีครับ
อ้าว เมื่อกี้เรานั่งคุยอยู่ข้างบนนะมันเป็นจังหวัดนะ
มัน มันมันเขตติดต่อครับจังหวัดนครราชสีมากับสระบุรี
เดิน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 ข้ามถนนหน้าสวนแป๊บเดียว
ครับผมมันเขตติดต่อกัน
เป็นนครราชสีมา
ใช่ครับใช่
พอเดินเข้าเอาขาก้าวมานี่ปุ๊บมาเป็นสวนภูดงวดีเนี่ย
ก็ขึ้น
อยู่ขึ้นกับสระบุรี
สระบุรีแล้วครับ
อ้าวเหรอ
ครับผม
อ๋อนี่ขึ้นมวกเหล็ก
ครับผม
แต่ถ้าก้าวผ่านถนนปุ๊บเป็นปากช่อง
ของปากช่องครับตำบลพญาเย็นตำบลกลางดง
อ้าว ท่านผู้ชมทีนี้ถ้าจะไปจะมาเนี่ย มาเยี่ยมชมสวนนี้มาดูว่า น้อยหนาพันพันนี้ เขาปลูกยังไงทำไมมันดกขนาดนี้ต้องมาถามคนนี้นะครับ
ครับผม
เบอร์โทรศัพท์คุณล่ะ
ศูนย์เก้าศูนย์ครับผมแปดสองแปดเก้าสองศูนย์เก้าครับ
เอางี้ดีกว่าไหนๆก็มาแล้วพาเขาเข้าไปดูนี่ต้นไหนดกๆผมอยากเงาะเลย
อันนี้รุ่นสามแล้วครับอาจารย์
นี่เก็บรุ่นที่สามแล้วครับท่านผู้ชมนี้อาหารมาดูเลยนี่นี่
รุ่นที่สามแล้วยังดกขนาดนี้ฮะ
เกินไปเกินไปเกินไป
ครับผม
คุณมนตรีผมว่าของคุณมันเกินไปแล้ว นี่ท่านผู้ชมดูดิ
ได้
นี่นี่
นี่รุ่นสาม ครับ
นี่เด็ดทิ้งแล้วเหรอ
ไอ้ชุดนี้เขาจะติดน้อยหน่อยครับรุ่นสาม
ถ้ารุ่นหนึ่งกับรุ่นสองมันดกนี่ต้องเด็ดทิ้งเลย
โอ้โหอันนั้นต้องเด็ดทิ้งมากเลยครับเพราะดกจัดเนี่ยครับอาจารย์
นี่ท่านผู้ชมเห็นไหมนี่
อันที่เราเห็นถุงนี่คือถุงก็ยังค้างอยู่กับรุ่นที่สองเราห่อไว้นะครับ
ห่อทุกลูกนี่นี่นี่มีลูกหมดนะครับเนี่ย
ครับผม
เนี่ย
ครับผม
อันนี้ชื่อ
อันนี้
ชื่อพันธุ์ว่า
ฝ้ายเขียวเกษตรสองหรือฝ้ายหยกกลางดงนะครับ
ฝ้ายเขียวเกษตรสองหรือฝ้ายหยกกลางดงนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับผม
ถ้าถ้าคนเขาถาม ถามมาตรงนี้ตอนนี้ท่านผู้ชมเนี่ยผมรู้แล้วว่าต้องถามอะไร ส่งกระซิบมาที่หูผมหูซ้ายทะลุหูขวาออกมาบอกคุณมนตรี กล้าพันธุ์คิดยังไงและจะไปติดต่อยังไงเอา
อ๋อ อ๋อเก้าพันนะครับตอนนี้เราเริ่มมีพันธุ์ออกจำหน่ายแล้วครับ
เป็นเป็นตอนหรือเป็นอะไร
เป็นการใช้เสียบยอดนะครับ
อืม
พอเสียบยอดนี่มันจะไม่ไกลพันธุ์แล้วพอเราไปปลูกเนี่ยถ้าดูแลสมบูรณ์ดีหนึ่งปีก็เริ่มติดลูกบ้างแล้วครับ
อืม
ถ้าสองปีนี่คือผลผลิตก็เริ่มเต็มที่ขึ้นมากขึ้น
ครับทีนี้คุณปลูกสองปีคุณได้เก็บหรือว่าหนึ่งปีกว่าเนี่ย
ครับผม
อายุไอ้ไอ้ไอ้ต้นน้อยหนาเนี่ยมันกี่ปี
สิบปีถึงสิบห้าปีครับ
โอ้ยแสดงว่าปลูกครั้งเดียวอยู่สิบถึงสิบห้า
เคยอยู่ที่การเราดูแลใส่ปุ๋ยเขาหรือถ้ามีโชคดีเรามีระบบน้ำมันก็ยิ่งดีครับ
แต่ของคุณผมไม่เห็นมีระบบน้ำเลยเนี่ย
อันนี้ยังไม่ได้วางครับ
อ๋อยังไม่ได้วาง
วางระบบครับ
แต่ทั้งหมดนี้ท่านผู้ชมครับใช้พลังงานโซลาร์เซลล์ทั้งหมด
ครับครับครับ
จาก จากของคุณมนตรีนี่ใช้โซลาร์เซลล์เองและนี่ดูดิดูดูนี่ดูนี่เห็นไหมเนี่ย ยังอบรมให้ชาวบ้านเขาด้วยเนี่ยนะอบรมพลังงานแสงอาทิตย์ฟรี
ครับผม ครับผม
หันหันหลังให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
ครับผม <laughs>
โดยคุณมนตรีไตรอุโภคเปิดอบรมฟรี
ครับก็อยากให้เกษตรกรพวกเราได้ มาเจอสิ่งใหม่ๆดูมั่ง
อืม
มาเจอสิ่งเราอยู่กับไฟฟ้ามานานแล้วมาเจอแสงอาทิตย์ดูมั่งมาพัฒนามาเรียนรู้ดูว่าวิธีการประหยัด
ครับ
ต้นทุนของเกษตรกรน่ะ
อืม
มันก็คือพวกนี้นะครับ
อืม
เป็นองค์ประกอบด้วย เราเสียค่าไฟน้อยเราก็จะเหลือกำไรเยอะ
ครับ
ยิ่งดูแลยิ่งเราไม่ได้ฉีดยาเลยมันก็ยิ่งดีครับคนทานก็จะปลอดสารพิษอยู่แล้วยิ่งดีขึ้นอีก
อืม เพื่อให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รู้ด้วยนะ
ครับผม
เมื่อก่อนกิ่งหนึ่งเท่าไหร่
เริ่มทีเดียวเชียวครับอาจารย์ขายครั้งแรกเลยห้าร้อยบาท
กิ่งหนึ่ง
ครับห้าร้อย
และของคุณ ตอนนั้นคือกิ่งละห้าร้อยนะ
ผมผม ผมผมมานี่จะเป็นรุ่นสองก็สามร้อย
ครับ
แต่ตรงเนี้ยถ้าผมมาทำกิ่งผลิตเองผมจะขายหนึ่งร้อยบาท
เดี๋ยวท่านผู้ชมฟังกันเลยเนี่ยผ่าน
ครับผม
รายการเกษตรพัฒนาพึ่งพาตนเองตรงนี้เลย
ครับผม
ครั้งแรกเมื่อสองปีที่แล้ว
ครับผม
กิ่งละห้าร้อยบาท
ห้าร้อยครับ
แต่คุณมนตรีเป็นคนปลูกคนแรกที่นี่เลย
ครับ
ตรงนี้กี่ไร่ครับ
ตรงนี้ยี่สิบไร่ครับ
ยี่สิบไร่คุณปลูกลงไปประมาณกี่กิ่งครับ
สองพันต้นครับ
สองพันต้นต้นละห้าร้อยสองห้าเป็นสิบ
ครับผม
แสนหนึ่งไปสองแสน
ครับผม
โอ้โห ถ้าเป็นคนอื่นเขาเห็นเขาตกใจนะ
ครับ
เฮ้ยเฉพาะซื้อกิ่งนี้มันขนาดนี้เลยเหรออะไรแบบนี้นะ
ครับผม
แต่คุณ ไม่คิดเลยว่ามันจะได้ผลไหม
แต่ความคิดของผมว่าคือพันธุ์เนี้ย มันมีน้อยลงมันหากินยาก แล้วมันก็ให้ผลดกนี่แหละข้อดีของเขาเนี่ยครับคือเนี่ยครับ
ครับ
ผลที่ดกเนี่ยครับอาจารย์ดู
อ่านี่ท่านผู้ชมมาดูนี่นี่นี่ผลที่ดกเนี่ย
นี่ครับดู เนี่ยครับ
นี่
ผมว่าดูฟังราคากิ่งเนี่ยเหมือนแพงแต่เมื่อเรามาได้ผลผลิตอย่างเงี้ยผมว่าถือว่าถูกมาก
ครับ โอ้ถ้าบวกลบคูณหารจริงๆกับค่าตอบแทนมาเนี่ยถือว่ามันถูกมาก
ๆครับผมถือว่าถูกมากเลยครับค่ากิ่งพันธุ์กับผลผลิตที่เราได้นี่มันมหาศาล
ครับ ครับ ทีนี้ถ้าพูดตรงนี้ คุณลงไป สองพัน กิ่ง
ครับผม
ตอนนั้นกิ่งละห้าร้อยนะคุณแพงเลยนะ
ครับ ครับ
แล้วมารุ่นที่สองเนี่ยคือสามร้อยบาทต่อกิ่ง
สามร้อย ครับ แต่ว่าตอนเนี้ย
แล้วถ้า
ครับผม
ตอนนี้ท่านผู้ชมถ้าตอนนี้ท่านผู้ชมที่ดูอยู่ในบ้านทางบ้านตอนนี้กับรายการเกษตรพัฒนาพึ่งพาตนเองเนี่ย สนใจคุณจะได้ไม่ต้องไปจ่ายสามร้อย ห้าร้อยเหมือนเมื่อก่อน
ผมคิดแค่ร้อยเดียวไป
เอาแค่ร้อยเดียวจากสวนนี้เลย
สงสารคนไปปลูกแต่โอเคคุณไปปลูกเนี่ย ผมว่าช่วงนี้คุณมีสิทธิ์ต่อยอดได้อีก
คุณสามารถไปต่อยอดของคุณได้เลย
ใช่ครับ
ไม่จำเป็นต้องเอาลูกก็ได้ถ้าคนจะต่อยอด
ครับผม ใช่ใช่ใช่แล้วแต่ครับ
ใช่ไหม คุณก็ไปเสียบเอาก็แล้วกัน
ครับ
ก็ก็ง่ายๆยิ่งปลูกเยอะยิ่งดีผู้บริโภคจะได้มีทางเลือก
ใช่ครับเพราะว่ามันเป็นของใหม่ด้วย
ใช่ไหม อืม
ผู้บริโภคบางคนก็ยังไม่รู้จัก
อันนี้ผมถือว่ายังน้อยมากนะ
ยังน้อยครับยังน้อยยังมีโอกาสเลย
เข้ามากลางดงมีสวนคุณคนเดียวแล้วเนี่ย
ครับผม
หรือว่าทั้งอำเภอมวกเหล็กนี่เลยว่ามีเพราะผมไปไหนมาไหนยังไม่เห็นปากช่องด้วยก็มีแค่ของคุณคนเดียวเลยเนี่ย
ไม่มีครับ ครับครับ
นะฮะ
ของช่องยังมีของอาจารย์นะครับของอาจารย์ยังมีอีกแปลงหนึ่ง
ของอาจารย์แปลงหนึ่ง
ครับผม
แต่ตอนนี้ที่คนรู้จักก็คือภูดงวดีรีสอร์ทที่ดู
ครับผม ครับผม
โดยเฉพาะพี่น้องที่ทางทานโตเองก็เคยโทรศัพท์สอบถามมาว่ารายการเกษตรพัฒนาพึ่งพาตนเองเนี่ยที่ติดตามอยู่ทุกวันเนี่ยนะครับ
ครับ
บอก ถ้าอยากได้กิ่งพันธุ์จริงๆอ่ะ
ครับผม
ผ่านรายการเลย
ครับผม
ก็รายการเกษตรพัฒนาพึ่งพาตนเองนี่แหละ
ใช่ได้ครับ
สอบถามมาเดี๋ยวผมจะแนะนำให้แล้วก็เอ้ยผมจำเบอร์คนที่อยู่ข้างๆคุณเอกไม่ได้คือคุณมนตรีไตรอุโภคเนี่ยจำไม่ได้ไม่เป็นไรมาบอกมาถามที่นี่แล้วเราก็จะบอกให้
ครับ ครับผม ครับผม ครับ
ใช่ไหมฮะทีนี้อาจารย์อาจารย์มนตรีเนี่ยณวันนี้เองเนี่ย
ครับ
มันมีสายพันธุ์อะไรไหมที่จะมาแข่งกันเนี่ย
คือยังครับณตอนนี้ณปัจจุบันนะครับยังไม่มีครับ
ไม่มีอ่ะ
ตัวนี้มันเพิ่งจะ โปรโมทเปิดได้ประตัวประมาณสามปีสองปีสามปีนี่เองครับ
สองปีกว่า
ครับผม สองปีกว่าๆอย่างน้อยอยู่ครับ
แล้วก็ยังน้อยอยู่ คิดว่าในตลาดนี้ยังอยู่อีกนานยังอยู่อีกไกลด้วย
โอ้ยัง พ่อเพชรปากช่องพันก่อนหน้านี้นี่ใช้เวลาอยู่สิบห้าปี
กว่าจะได้
กว่าจะเนี่ยณปัจจุบันนี้คนจะรู้จักอยู่ ในท้องตลาดเยอะ
คำว่าเพชรปากช่องคือปากอ่าอ่าน้อยหนาหนัง
ใช่มันเป็นหนัง
แต่อันนี้รู้สึกจะใช้เวลาแค่ไม่ถึงปี
ครับผม
คนรู้จักหมดแล้วเขียวเกษตรสอง
เริ่มเริ่มรู้จักแล้วก็ว่ามันเป็นฝ้าย
อืม
ผู้ ผู้บริโภคอยากหาทานแบบนี้ไง
เนื้อมันไม่หยาบ
ใช่ครับ
และปอกง่ายแล้วก็รสชาติหวานหวานและภูขาวสวยเลยนะฮะ
ใช่ ใช่ครับใช่ใช่
นะ ทั้งหมดนี้ยี่สิบไร่
ครับผม
อืม อ่า เอาละครับท่านผู้ชมครับทีนี้ ได้เห็นวิถีชีวิตของคน ที่เป็นเกษตร เขาเรียกว่าเป็นการพึ่งพาตนเองแล้วก็มีการพัฒนาการอยู่ตลอด ของสวนภูดงวดีตรงนี้แล้วนะครับผมเชื่อเหลือเกินว่าท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยจะได้ประโยชน์ จากรายการนี้ไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวนะครับ คุณมนตรีครับ
ครับผม
สรุปแล้ว การทำเกษตร มันไม่ได้ยากอย่างที่คิด
ครับ
มันอยู่ที่ใจเนาะ
มานะอดทน
เออมานะ
มุ่งมานะอดทน
อดทนแค่นี้จบเลย
ครับ
เอาถ้าท่านใดที่
และจะประสบความสำเร็จ
ท่านใดอยากอยากจะเห็นแบบนี้อยากจะเป็นแบบนี้นะฮะ
ครับ
อย่าลืมมาเยี่ยมชม
ครับ
มาดูมาสัมผัส
เปิดโอกาสตลอดครับ
เปิดโอกาสตลอดด้วย
ครับผมให้เข้ามาเยี่ยมชม
กับคุณ มนตรีไตรอุโภคเบอร์โทรศัพท์อะไรครับ
ศูนย์เก้าศูนย์ครับแปดสองแปดเก้าสองศูนย์เก้าครับ
เราอยู่ที่นี่คือ
ยินดีต้อนรับทุกคนครับ
บ้านอะไรตำบลอะไรเนี่ย
อันนี้อยู่ตำบลหนองย่างเสือครับ อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีครับ
โอ้แค่นี้เองนะฮะเอาละครับท่านผู้ชมครับผมเอกชนะชุติยานนท์กับรายการเกษตรพัฒนาพึ่งพาตนเองผมเชื่อเหลือเกินนะฮะว่าได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อย ไปพัฒนา เพื่อที่มาพึ่งพาตนเองและก็ นำวิถีชีวิตความกินดีอยู่ดีมาใช้กับครอบครัวและก็ชีวิตของเราให้ได้ประโยชน์สูงสุดนะฮะสำหรับวันนี้ผมขอขอบคุณอาจารย์นะผมเรียกเป็นอาจารย์เลยนะเนี่ย
ครับผม ครับผม
ถือว่าประสบความสำเร็จมากเลยนะฮะ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็ท่านผู้ชมด้วยเช่นเดียวกันฮะสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาขึ้นท้ายรถ ผมนั่งฟังแล้วก็เงี่ยหูฟังอยู่ไปพร้อมๆกับท่านผู้ชม เชื่อไหมฮะ เมื่อหกปีที่แล้ว ย้อนกลับมาวันนี้เขาคือผู้นำเลยนะ เขาผู้นำไกลเลยครับ น้อยหน่าฝ้ายเขียวเกษตรสองกำลังเป็นที่รู้จักนะ อ้าวเมื่อกี้เราก็สรุปเป็นนะว่า ติดตามรายการเกษตรพัฒนาพึ่งพาตนเอง สโลแกนมีกินมีใช้และก็อยู่ได้ด้วยลำแข้งตัวเองดีที่สุดนะครับเจ้าชายเกษตรเจ้าชายตำมะหุงเอกชนะชุตินนท์ขอขอบคุณทุกการติดตามขอขอบคุณทุกการรับชม สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับสวัสดีครับ